Exactly. You get the Maelstrom procs throughout the spin.
Brian's a big fan of that.
Yeah.
Big fan.
It's the only hero you have.
Oh, really. Look at that. Nice little 5 Pugna.
Yep.
ไอชาดมา tag team ตีใส่นั่นไทกาตายผมแล้วนี่วอร์ซอครับสตันสะดุดลงไว้ใส่นั่นมิราเคิลฮะ มิราเคิลถอยครับผม มาเดือดครับผมดับเบิลเกอร์ครับ ถอยไปก่อนครับไอเอลโถก็มาครับบ็อกซี่ครับ จะอารีนาเอาไปหรือเปล่าก็รีบุ๊กไปแล้วสเปียวมาครับ ตีย้ำๆเน้นๆรีบลอยฮะคุโรกิตายครับ เด็กตัวหนึ่งครับตอนนี้ทางด้านตัวของลิควิดแล้วก็นิกมาฮะ เปิดมาอารีนาเอาไปแล้วผม tag team ตีใส่เข้าไปครับทะลุอารีนาได้หรือเปล่าครับดีมคอยเลยแล้วกันครับ เบดฟูรี่อีกแล้วครับผมชาร์จมาแบบไม่หยุดจริงๆฮะ เอาร้านเปิดมาแล้วก็ถอยแล้วผมดีลีใส่ได้ผมไมโครโทแล้วเรียบร้อยฮะ ยืนอยู่นานผมขาตายและนี่ครับแก๊งไทกะมาขึ้นมาเจอ tag team ยิงๆตีครับผมเกือบไปแล้วฮะ เปิดมาดีมคอยที่จับล็อกต่อยแล้วซิออฟปาดผ่านเข้าไปไซเลน ยันลงทันปากแต่กระสุนสุดท้ายผมลงพิเนียนมิกกี้ผมสโนว์บอลชนก็ยับต่อที่อินเนียเอาลันสะดุดไป3ผมลิงก์ดาเมจไป2ครับไอชาล็อกมาอีก2ผมเซียซิโร่เปิดมาต่อดับเบิลเอ็ดยิงใส่เข้าไปนั่นอิสเนียตายผมและยิงคอยคว้าถอยครับ โนบอลชนวอร์พันต่อยไปเนี้ย ไซเลนครับดีลีทเพื่อดีเซียไปสเปียวมาครับออกเป็นค่าผมมิลเคิลขาดครึ่งมาเป็นการบอกเจอคอยคว้าโถมเข้าใส่ฮะ วาร์ปกลับไปครับท่านปาครับ ไม่แล้วสเปียวมา ใส่หนักจัดเต็มที่ด้านของฝั่งเซนทอร์เซนทอร์เปิดสแตมพีจะเจอโกเลมขาดครับผมโดนลิงก์ดาเมจเข้าไปอีกครับเซนทอร์โดนหนักมากๆโดนหนักมากๆลิงก์ดาเมจจนตายหวานมิลเคิลโดนเบ็ดบุรีปั่นเข้ากลางไปอีลาซิออผมกระโดดถอยออกไปได้แล้วเหลือเดเจียใช่ไหมเจียยังไงดีครับเป็นจะถอยได้หรือเปล่าส่วน IL จิ้มถึงด้านของบ็อกซี่ตายไปเจียสก็ไม่รอดส่วนคอยคว้ามาโชว์มิลเคิลตายเหมือนกันฮะดับเบิลเกอร์ออกไปก่อนครับท่าน PL ครับยังไม่มีดิฟเซลเบดฮะ เอาร้านช้อนผมดิลีดไปเลยครับสโนว์บอลมาต่อสเปียร์มาไม่ทันครับผม เราไปก็รีบุ๊กหรือเปล่าครับไอชาร์ด ไม่ไอชาร์ดนะวอร์ดพันต่อยมาดอกนี้ผมแล้วก็ไอชาร์ดดึงบล็อกไปอารีนาบัตรขั้นเอาไว้ครับ PL ยังไงต่อจะดับเบิลกันเปล่าอีก ลาซิออกผมครับหมดลงไปแล้วสแตมพีดไล่โถมเยอะวิธีครับใส่ด้านของคอยคว้า ไว้ผมโดนดับเบิลเกอร์ไล่ครับ แฟนทอมรัดพุ่งเข้าไปใส่บ็อกซี่แล้วกันผมก็รีบุ๊กป่าครับ GS ครับผมกระแทกเจอสเปียวมาสวนด้านฝั่งบ็อกซี่วาร์ปกลับไปได้ผมเอ้า ดิสเบิลมีน้อยมากบอกท่านทีมนิกมาครับ ยังนำอยู่ 2K ลิควิดครับรอโฉบด้าน ไมคอนหรือเปล่าฮะเอาละช้อนบดเข้าไปผมหูรวบ3แล้วโกเลมยัดลงต่อมิลเคิลละลายครับ ด้านนี้ครับตีใส่ครับผมที่ตัวของกอยคว้าผมดูดซุปเลือดมาครับคุโรกิ เรียบร้อยไปนะครับคุโรกิรอเติมเลือดให้ GH หรือเปล่า ดับเบิลเกิร์ไล่ครับผม ILTW ครับมาเร่งไล่อารีนาบัตรครับผมเจอตัวจริงแล้วสเปียร์มายันต่อเอาไปเปรี้ยวซ่าไปเปรี้ยวซ่าคุโรเติมเลือดให้ก่อนผมยืนสู้ครับ ILTW แล้วก็มานาหมดครับผมถึงได้ของบ็อกซี่บ็อกซี่ตายครับผมและนี่ครับสับสับสับโอมิสแลนดับเบิลเกิร์หลบออกไปครับผมตีเข้าไปที่ไมโครโทนไมโครโทนมีสแตมพีดครับสแตมพีดหรือเปล่าอาจจะไม่ต้องสแตมพีดด้วยสแตมพีดครับยังไม่ต้องครับผม วางฮิลิกวอลลงก็ถอยครับมิกกี้ฮะแต่นั้น ILTW จะเอาต่อหรือเปล่ายังไม่เอาฮะ อิลาซิออปาดไปครับตีนั่นของทาวเวอร์มิเลนเนอร์ฮะดีพอยที่จับล็อกไปต่อเซเลนเยอร์ต่ออีกทีผมแล้วก็พุ่งเข้ามาจิ้มใส่หน้าตัวของฝั่งเอชเดเอชเดตายผมใช้กลางครับเรียบร้อยไปฮะแล้วก็สแตมพีดเปิดมองรถพันต่อยอีกทีผมเล่นอิสเดียตายด้านนี้ดับเบิลเอ็ดเปิดเย้าต่อดับเบิลเกอร์มาจิ้มจิ้มย้ำย้ำใส่บ็อกซี่บ็อกซี่วาร์ปหนีกลับไปได้ครับ ดิสเบิลไม่ทันครับผม10-11ครับ ไล่เรื่อยๆครับผมตีหน้าของทาวเวอร์มิเลน tier 1กันไปครับนิกมา เงินกลับมาเท่ากันแล้วครับนิกมาลิควิด ทางด้านตัวของปักตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับดีมคอยครับโถมเข้ากลางหรือเปล่าเว้ย สโมกมา3ครับทีมลิควิดครับพร้อมที่จะชน ปักโผล่ครับผมเจอล็อกขาไปแล้วไทนี่อวาแลนทอสดีลีทเทนปักตายไปอย่างรวดเร็วผมมาเร่งลายพุ่งเข้ามาดับเบิลเกอร์ผมรวบออกไปก่อนด้านนอกผมเบดฟูรี่ปั่นไฟใส่ด้านไมโครโทไมโครโทคูดาสแตมพีผมเข้าผิดจังหวะครับตอนนี้โดนอาพีเวลไปแล้วนี่โอมิสแลนด์มาต่อสโนว์บอลหลบไปก่อนครับเดือนจิ้มไปที่ด้านในการตะโกเลมสวนมาตอนนี้สแตมพีนะผมจังหวะสุดท้ายพอดีครับแล้วก็รวบตึงไปใส่ในการตายผมไล่ไปต่อที่วอลล็อกหรือเปล่าหวนมาต่อยครับแต่ว่าเป็น1-4ครับ1-4จะไหวแล้วครับด้าน LL 1-5หรือเปล่าเอ่ยมีโกเลมครับผมเป็น1-4นั่นแหละฮะจิ้มไปใส่อิสเดียอิสเดียเรียบร้อยหมดสโนว์บอลชนเข้ามาครับเปิดยับต่อทอนเข้าไปแล้วก็สเปียร์ยัดหล่อตามหลังครับ IL ตายไปจากวันนี้เสียตัวคอไปครับทีมนิกมาไล่ตามต่อที่ GHGH ตายครับผม ไม่รอดผมต่อที่กันคูโรกี้ดูดเลือดมาโดนดีดไปแล้วครับผมแล้วก็ฟาดย้ำต่อครับทางด้านนี้ลอกก็รีบุกปาดปิดกันไปครับมิราเคิลลงมาครับมันคนละจังหวะหรือเปล่าครับพอถอยกลับครับมิราเคิลฮะ เพื่อนตายหมดดงครับน่าจะทีมไว้เลยครับนิกมาฮะส่วนนั่นทีมลิควิดนี่เสียไปแค่2ตัวโกเชนมา1,125โกครับเทนมาฮะ แล้วทางฝั่งของพิสแลนด์ครับ มี GS ครับผมคอยสโตบอลหุบไว้ให้ฮะ แอบเข้าตีโลชาผมดับเบิลเอ็ดปาดไปใส่นั่นเอชเดตเอชเดตคัมเก็ตฮิลผมฮิลมาแบบดับเบิลฮิลเลยฮะดูตีนั่นเอชเดตไม่เข้าผมมีฮิลเอชเดตแล้วก็ฮิววอลล็อกฮิววอลล็อกหมดลงไปแล้วผมจะกระโดดไงก็ตีตัวปงตัวปลอมเยอะก่อนฝั่งด้าน IL ครับผมก็ปั๊มครับอิลูชั่นปรับเพิ่มขึ้นมาฮะจากซัมมอนนั่นเองจิมเข้าไปด้านมิกกี้ดับเบิลเกอร์โดดไปแล้วครับ โอบล้อมเข้าไปสนิสเนียอิสเนียละลายผมโดนไซเลนคู่ผมจากทางด้านของปักแล้วดีมคอยลงจับล็อกต่อเบดฟูรี่หนีไปก่อนตีเข้าไปตีเข้าไปผมกระดับย้ำต่อดับเบิลเกอร์จับรวบตึงมาผมแล้วก็สับไปผมเอาพิสแลนด์อีกแล้วครับทางด้าน LD ทีมอยู่ครับผมเพิ่งจ่ายดับเกอร์แกงเกอร์แต่ฮุบสต็อปเหยียบ3จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปเป็นทางด้านของมิกกี้ตายเอาแลนด์เปิดมารวบ3ดับเบิลเกอร์ออกไปหนึ่งทีมิราเคิลเรียบร้อยแต่ไทยนี่ดีดหนักเด็บหนักจัดผมฟันร้ายสุดๆครับ GS แล้วก็ไมโครโทตายไปฮะ เราโรชันใน play นี้อาจจะเป็นโมเมนตัมของหน้าทีมลิควิดครับแบบเต็มๆ Stampede เปิดมาผมไล่ครับขึงไว้ก่อนใส่ด้านมาครับเอาแล้วกัน spear ไปแล้ว Golem จะต่อมิราเคิลครับไม่ได้เดิน Golem ก็ต่อยมาแบบยับๆผม ฝั่งทางด้านนี้ครับ group up กันต่อมาเสีย Golem ไปแล้วครับและอารีนาครับลิควิด ทางด้านโดของนิกมายังไม่ได้จ่ายครับดีมคอย เขารู้ว่ามีวอร์ดโผล่มาผมจังๆแน่ๆครับ พุ่งไปนี้ก็หยุดครับผมแล้วเขาฮิวครับมีอาร์พีเวลไว้จุดแบบมุมๆครับสโนว์บอลปาดไปอีกหนึ่ง step วอร์ดพันต่อยใส่นั่นมาผมรุมตีไปที่มาครับดับเบิลก็จะรวมมาผมยื้อ step ไว้ด้วยการใส่โคนผม แล้วไงต่อฝั่งนี้ทอนอัดเขายังมีทีม GH หนึ่งถอยไม่ได้เจอสเปียวมาทันทีครับคอยคว้าตายเปล่าคอยคว้าตายจนได้ผมดับเบิลเกอร์หลุดออกไปก่อนครับ ILTW ซื้อเกิดมา GS ส่วนเนอร์คอยคว้าซื้อเกิดเหมือนกัน ปักใจนะดีมคอยไปแล้วฮะ ดับเบิลเกอร์ขึ้นไปเลยเหรอฮะอาจหานะผมอ้าว โอ้มีหน้าโดของฝั่ง MC ล็อกแทนหรือเปล่าสโนว์บอล save ไว้แล้วก็สแตมพีครับผมเคลือบให้นั่น MC ฮูสต็อปหยุดไว้ที่ไทนี่จะได้ back หรือเปล่าดับเบิลเกอร์หลบไปก่อนครับ ILTW ครับ warp กลับได้ไหม warp อย่างนี้ไม่ได้ผมเจอดิสเบิลไปแล้วก็น่าจะเรียบร้อยผม ILTW ครับโถมไปหน่อยฮะ อันตรง ulti ก็ไม่มีครับผมแล้วนี้โรชานเป็นของทีมลิควิดแน่นอนครับ ความหิวโหยของนิกมาครับมันห้ามไม่ไหว รู้ว่าเขาไม่มี Golem ครับผมแต่เขายังมีหลายก๊อกต่อหลายก๊อก stun ธรรมดาก็เดือดแล้วนะ ตีนะเดี๋ยวของบาแรกตรงกลางผม เราจะเราเมก็ครีมแหละครับทางด้านของทีมลิควิดก็ค่อยๆเล่นไปฮะ ค่อยๆเล่นไปผมเพราะได้เปรียบมันสุดๆครับ เล่นแบบง่ายๆไว้ก่อนครับ spear ผมใส่โคนแล้วก็ spear ผมไม่ได้เดินครับ PL ครับ2 play ครับผมที่เขาจะตายดับเบิลก็จังหวะที่เขา Golem พอดีครับผมแต่ก็เจ็บหนักผมโดนลิงก์ damage ไปฮะ ด้านตัวของฝั่งนี่ครับผม smoke เข้าไปแล้วก็ถอยครับนิกมาฮะ วางแผนมาพิฆาตซีเคทหรือพิฆาตลิควิดครับผมคู่ปรับเก่าฮะ ที่ทางด้านนิกมานี่เจอทีไรก็แพ้เกือบตลอดฮะ เอาร้านเปิดมาครับผมรวบตึงครับดีดกับหลังก็สแตมพีหนีเลยครับไมค์กโช ทีมคอยดึงจับล็อกไว้ผมดับเบิลเกิดมาครับภูมิสต็อปเหยียบลงต่อแต่เขามี BKB เปิดไปกันหนึ่งคนนะผมทางด้านไมค์คอนโทรลไล่ส่วนมิลเคิลก็ยืนไม่ไหวครับผมบาครับปักโดนอาร์พีว่าครับผมหนืดๆดึงกันไว้ได้ตัวของมิลเคิลถอยหมดแต่เจออาวรันครับดึงไว้ก่อน ILTW ครับเจอ spear แน่นอนหมด set up ไปอีกครับอัดทางด้านบาแรกครับเข้า turn มาเข้าแล้วเติมเลือดให้ก่อนครับคู่โรกี้ยังดึงไว้ได้อยู่หรือเปล่าครับพุ่งเข้าไปใส่ด้านไทกะเนื้อจะจัดกว่าจะตีได้ผมกดกริมสันการแล้วก็อารีนาบัตรข้อมาสากับบ็อกซี่ครับเทพแห่งมา spear ย้ำลงต่อยผมละลายล้างบางกันหมดครับผมคุโรกี้ใต้ส่วนมิลเคิลก็ไม่รอดหลบเพื่อนก็รีมูฟหนีไม่ได้ผมไอชาดมาติดครับผมถึงด้านของฝั่ง IL ครับผมเข้าไปตีต่อไม่ได้ครับพุ่งเข้าไปจิ้มไทกะจิ้มอยู่เป็นปีผมก็กด double heal มาอีกครั้งผมแล้วก็อาพีเวลมาตีไทกะเป็นปีผมตีไม่เข้าผมโดนหนืด attack speed ครับแล้วก็ฮิวค้างดึงกันไว้ครับ พุ่งเข้าไปต่อเซนวอลล็อกครับวอลล็อกกับด้านของเอชันเดียนี่ effective จริงๆครับ พอเลเวลสกิลมานี่ยืนแบบเอาตาตั้งโล่ครับบล็อกกันไว้ spear ทิ้งไปก่อนเซนเนอร์ GH แล้วตอนนี้ครับผมไอเอลไม่รู้จะตีใครตีโกเลมเจเนเรตล่างฮิลูชันก่อน เข้าคิวเขาเผาเลือดเข้าทั้งฮิวทั้งเผาเลือดยังไงดีม็อกซี่บ็อกซี่ครับผมกด BKB วาร์ปเลยแล้วกันครับผมส่วนที่ด้านของฝั่งอินเนียก็เรียบร้อยหรือเปล่าอินเนียผมได้คริมสันการแบบถึกจันแล้วก็แตกพ่ายไปฮะ ยัง defensive อยู่ไทกาโดนไอชานะผมแต่ก็จะโถมหรือเปล่าโถมไม่ได้ผมเจอครับ กวางอมตะ จะ fight ในส่วนนี้ได้ครับ ulti เข้ามาเต็มหมดฮะ คือ last fight ผมบ็อกซี่ครับยืน high ground ครับผมเช็ค คุโรกี้ครับผมเข้ามาวอร์ฮะฝั่งนั้นบ็อกซี่ถอยไปก่อนฮะไทกาก็เคลียร์วอร์ดกลับคืนไปฮะ โลชายจะตีทันหรือเปล่านี่ผมไม่ทราบฮะโอ้ใช้เวลานานจัดครับผม group up รอโกเลมครับฮิวหมูครับผมแล้วก็เดิน smoke ไปฮะนี่ฮิวหมูปุ๊บแล้วก็เดินใส่แล้วอากานิมชาแล้วเดินวอลหรอกครับ เข้ามาจังหวะนี้ครับผมนี่ครับ double heal ครับตัวอมตะมาแล้วฮะ ตัวอมตะมาแล้วพุ่งเข้าไปตีใส่บ็อกซี่ผมแล้วก็ใส่ยัดต่อผมอ้าวมิกกี้โดนวอลเลนพันต่อยจังหวะเผลอตายครับ มิกกี้ตายผม80วินาทีครับผมจังหวะ misplay เหมือนกันแล้วนี้BKB warp กับทีผมไม่มีเล่นแบชเชอร์ดิสเบิลเล่นบ็อกซี่ครับดูดไปต่อที่ไทกาจะหน่วงแค่ไหน2 support ยื้อไว้ยื้อไว้ไม่ไหวแล้วก็ตายไปกับอีเซียส่วนเรื่องไทกาผมพยายามจะหนีหนีไม่พอนะผมคุโรกี้ดูดจนตายครับดูดจนแห้งเหี่ยว เจียนต่อยจังหวะนี้ผมแล้วก็รุมตีใส่มิกกี้ไปเลยครับ damage หายอย่างเยอะนะฮะทีมลิควิด แต่ creep ด้านบนก็ตรงด้านล่างเข้าหมดครับตอนนี้ต้องถอยกลับไปกันบ้านครับหลังจากที่ได้โลชานไปฮะ จะก็นอนรอสับเลยครับไซเลนมาต่อแล้วก็อุ้ย ดีมคอยจับล็อกสามมันจะวันนี้ใครจะอยู่ใครไปสแตมพีดหมดเย้าต่อหรือเปล่าครับโกเลมจะลิงก์มาไม่เอาพรีเวลดึงไปก่อนครับไมค์คาโทบิงเข้าไป ดังนั้นมีแล้วเขาเจอสเปียลมาแต่นี่โอมิสแลนสับที่ไมค์คาโทรับเต็มคนเดียวหมดสโนว์บอลสเปนมาย้ำต่อหรือเปล่าวรพันธ์ต่อยไปโดนนั่นเอชันเห็นไม่ตายเอชันเห็นดับเบิลฮิลมาเอามาตายแล้วหลงกลครับหลงกลทีมลิควิดนะแบบนี้ยังไงดีไทนี่ไล่หัวย้ำเบ็ดบุรีปันไม่ยอมใส่คุโรกี้คุโรกี้ตายไปอีพิตันควีสเจนมิดไปดอกสุดท้ายพอดีพอดีครับผมดับเบิลเกอร์ผมมาเรงร้ายครับไม่ไหวโดนคีโมยับๆเลยครับผมอีลูชั่นไม่มีแล้วโดนบิงใหญ่มาผมเหยียบเต็มๆหน้าผมท่านเจียนตายมาซื้อเกิดสามครับนิกมาด้านนี้ครับผมไล่ใครกันต่ออีกทีดับเบิลก็ฮูสตอมตัดแนวหลังจิ้มเข้าไปใส่เรื่องของฝั่งเอชเดเอชเดยืนแทงสบายแล้วโกเลมดอกสุดท้ายผมเอาให้ทางด้านของนิกมาบายแม็กจนหมดแม็กครับผมแล้วก็โกเลมแบบจังหวะดีจะจัดลิงก์ดาเมจกันไปสโนว์บอลโถมก็ใส่ดึงยื้อกันครับชักกระเยอะกันไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ตีอีกทีก็รีบุกปาดพันเข้าไป PL ครับผมตัวจริงตัวปลอมครับผมพยายามหลอกล้อล้อหลอกอยู่แต่จักสับตายหมดเลยครับผมจังหวะนี้แล้ว PL ต้องตายแล้วซื้อเกิดครับ PL บัสได้ มีละเข้ายังไงต่อบวกจนทางด้านลิงตัวของฝั่งดีมคอยได้อีกแล้วรอบแต่ฝั่งนี้ก็อารีนาบัตได้อีกรอบเหมือนกันสโนบอลหัวผมลงไว้ยื้อรอยื้อรอยื้อรอไม่ไหวได้แบ็กไปครับ GS ฝั่งด้านของทีมลิควิดยังไม่ตายแต่มานาหมดหลอดหมดแม็กกันหมดเลยครับผมอิสเนียตายทางด้านของไมโครโทก็ได้แบ็กไปคูโรกี้ถอยสแปมในทิบรานย้ำต่อทีผมใส่หนักเทนมิกกี้มิกกี้เปิดก่อสายฟ้ามาแล้วก็ถอยเหมือนกันครับ ซื้อเกิดมาครับวอลล็อกเพื่อที่ปิดเกมเลยหรือเปล่าไอ้ครับผมครีมดันมาครับผมทั่วสารทิศครับจังหวะนี้ อันกันมานานครับผมแล้วก็อัดเต็มไปครับ damage ของจักรนอต17,000ครับผม ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ผมเข้า grab ครับผมไม่โดน disable เปิดเกาะสายฟ้าผมฟาดฟันรัวๆฮะ ได้ back ไป3ตัวกันบ้านอยู่2ตัวครับในทีมนิกมาครับเป็นลิควิดครับผมที่ต้องเข้าทำแล้วก็ปิดเป็น mega creep เลยหรือเปล่า แล้วก็นี่ครับผมมาต่อฮะไซโคนกันขึ้นไว้ครับผมจิมจิมยูก็ดึงบุกปาดผ่านเข้าไปแล้วก็ดับเบิลเกอร์ผมมาเต็มหรือเปล่าไซเดนบ็อกซี่บ็อกซี่ผมขอว่าคุโรกิยังไงดีโดนครับผมทีวอลเล่ก็แปะแปะเข้าย้ำต่อดับเบิลเกอร์มาต่ออีกแล้วรอบผมบาแรกสุดท้ายผมเป็น mega creep แล้วฮะฟานเดอร์ทีมนิกมาจะเกิดครับทางด้านที่ลิควิดจะปล่อยหรือเปล่าหรือว่ารอครับดีลีทฮะ แพ็กกันไฮกาผมมีฮิลครับเนเจอร์แอชเดนแล้วก็มีวอลล็อกฮิลหมู่ฮะ โดนละลาย illusion หมดครับ PL ครับ ได้ fight นานจริงๆครับผมแต่ทางด้านจากกับผมได้ตีครับแบบเน้นๆแล้วก็เหมือนเขาไปเน้นไปที่ Enchanted ผมแต่ Enchanted ก็นั่นแหละครับ Enchanted คือเขายืนแทงสบายผมมี double heal อีกแล้วฮะสเปียวมาไงตอนนี้ครับผมโดน stun ไปหนึ่งดอกครับผมได้บ็อกซี่โอมิสแลนใส่เข้าเต็มที่แล้วของฝั่งไมคโครโทตายไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วก็ไล่ตีต่อเซนมิกกี้มิกกี้มาหน้าบอลครับผมแต่ก่อนสายฟ้าขึ้นไปอยู่ครับละลาย illusion ไปหมดทางด้านของไทยการยิงหยอดทำลงไปตีมคอยถึงจับล็อกต่อครับผมมีลาเคิลมีลาเคิลรวบหมดครับผมแต่ damage output ไปอยู่ที่ด้านมือ PL หมดเลยครับแล้วดูซูมเริ่มครับคุโรกี้ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับผมและจังหวะนี้ครับเอาร้านเปิดมาย้อนกันต่ออีกทีครับผมเบดฟูรี่ปัดเข้าไปเซเดน PL เดินไม่ออก PL โดนอิพิทัศน์คุยครับตอนแล้วก็จะได้แบ็กหรือเปล่าผมจัดหนักไปโกเลมดอกสุดท้ายพอดีครับดับเบิลเกอร์แยกล่างลงไปดีคลิปช่วยไว้เซเดนโดของฝั่ง IL แต่เขาอยู่กันครบในขณะเดียวกันนิกมาต้องกันบ้านกันอยู่3คนครับผมไหวหรือเปล่าอีกเขาออกอินไซเดอร์ทรอนเรียบร้อยป่ะจริงๆเยอะไปและจบเกมปิดเกมลงจนได้ผม2-1ครับผมทีมลิควิดครับชนะถึงได้ลงของฝั่งทีมนิกมาไปฮะ